Ford Everest นะครับ ติดกล่องบรรทุกสัมภาระสำหรับเดินทางต่างจังหวัดนะครับ ตัวกล่องนะครับเป็นของ Ketsu นะครับ ชุดคานขวางเป็นของ VRK นะครับ นี่นะครับ อย่างแรกนะครับ ลูกค้าติดเป็นชุดคานขวางกับตัวรถก่อนนะครับ ตรงรุ่นนะครับ ไม่มีการเจาะตัวรถถอดเข้าถอดออกได้ตลอดนะครับ รับน้ำหนักได้100 กิโลนะครับพอติดคานขวางเรียบร้อยลูกค้าเอากล่องวางนะครับ ตัวกล่องนะครับเป็นกล่องของ Ketsu นะครับ เปิดได้2ด้านมีกุญแจล็อกกันหายนะครับ เป็นสี Black Glossy นะครับ มันเงานะครับ ถอดเข้าถอดออกได้เป็นตัวกิฟล็อกสำหรับยึดกับตัวคานนะครับ โอเคนี่นะครับ อันนี้ตัวกล่องนะครับ อันนี้ตัวคานนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ โอเค ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชม ขอบคุณครับ